เออเปเป็นฝึกเหมือนกัน
พี่หนุ่มสุรินทร์ หลงรักอยู่ถิ่นบ้านดอน
อ่ะจบเพลงไหมดูนะคะ
ใช่พี่จะมาหลอกหลอนสาวบ้านดอนสุราษฎร์ธานี
ปลาฮึบไว้ปลาฮึบไว้
น้องสวยจังหูชมตรูน่ารักหัวจีตรงสลันเนียนั้นเฮาชีวีตัวพี่นี้พูดออกจากใจ ได้มาเที่ยวงาน ชักราพี่จำได้ดี
ร้องไปเรื่อยๆแม่เขามีเยอะ
น้องเดินสดใส คิดตั้งแต่นี้ สาวพุ่มเรียงบ้องโต ชายน้องบนถึงที่มั่งไม้ สาวเมืองใต้นั่งลุงโน รา ครับผม ว่าอ้อยสายสาวใต้ไปมาอยู่กิน อยากชวนเจ้าไปสุรินทร์ให้ถึงถิ่นบ้านพี่สักครา เข้าที่กำไรซอเศร้าเฮิมต้องรอยราสา แล้วคอยไปแลโน ราเมื่อกลับมาสุราษฎร์ธานี เป็นอาจารย์ สอนที่สวนกุหลาบวิทยาลัยนครศรีธรรมราชครับเดี๋ยวว่างจะไปแก้ร้อนนะครับ
<laughs> ว่างๆจะไปแก้รอนะจ๊ะ
โอ้ยแก้ร้อนภาษาไทยด้วย ทำไมครับ
ถ่ายรูป
ใครบังคับมาเนี่ย ยิ้มหวานหน่อยครับอย่างนั้น
พรุ่งนี้หนูแอบไลฟ์ได้ไหม
ลั่นทมลืมทุ่งร้องไงครับแม่มาเลเซีย
<laughs>
โอ้ยลั่นทมลืมทุ่งร้องไงอะแม่
เอาแล้ว
โอ้มาจากมาเลเซียขอลั่นทมลืมทุ่ง ลึกมากเลย
ลึกมากเลย
แม่ร้องไม่เป็นอะ เอาไปอื่นแทนได้ไหม อะไรอะ ไม่ใช่ถามเขา ใครครับใครคิดฮะ ลงซื้อสาวสุราษฎร์เหรอครับมาเพิ่งจบเพลงก็ขอเลยนะ
เออเปเป็นฝึกเหมือนกัน
พี่หนุ่มสุรินทร์ หลงรักอยู่ถิ่นบ้านดอน
อ่ะจบเพลงไหมดูนะคะ
ใช่พี่จะมาหลอกหลอนสาวบ้านดอนสุราษฎร์ธานี
ปลาฮึบไว้ปลาฮึบไว้
น้องสวยจังหูชมตรูน่ารักหัวจีตรงสลันเนียนั้นเฮาชีวีตัวพี่นี้พูดออกจากใจ ได้มาเที่ยวงาน ชักราพี่จำได้ดี
ร้องไปเรื่อยๆแม่เขามีเยอะ
น้องเดินควงกับพี่ช แต่พี่แม่น้ำสดใส คิดตั้งแต่นี้ สาวพุมเรียงบ้องโตชนาย น้องบนถึงพี่มากมาย สาวเมืองใต้นางลูกโนรา ครับผม ไป